สบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวปิ่นมาหายายเนาะ สบายดียาย สาวปิ่นได้นึ่งกอยใส่หมากอื้อแซ่บๆ มาฝากยาย มายายปิดหน้ามากินหมากอื้อมา ไปหาสาวจ่อยนำพี่น้อง คุณจ่อย
เป่
าโค้งพี่น้อง
อยู่คนเดียวพี่น้อง
นึ่งกอยจ้า ร้อนๆ นึ่งกอยใส่หมากอื้อ แซ่บๆ เลยจ้า
นะฮะ ปัญหาแล้ว
พี่น้อง มาบัดนี้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
เทคานเติมเรียบร้อย
<laughs> ใส่หน้าต่างเรียบร้อย
ของน้องอ่อนพี่น้องเอ้ย
น้องอ่อนกับเบานั่นเนาะ โอ้ หน้าต่างสามบานพี่น้อง พอดีงาม สามบานจ้า
สามบานพี่น้อง
มาชมวิวเฮือนสาวจ่อยอีกแล้วพี่น้อง จ่อย มื้ออื่นไปเอาบ่เท่านะ อ้าว บ่าวกัปตันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี เฮ็ดหยังนี่นะ โอ้ ว่าสิถือเกิบขึ้นบ่ได้
เพิ่นสะอาดได้ สะอาดสะอ้าง ว่าตะ
ปาไปหาผู้บ่าว บ่าวแพงนี่
มาแล้ว
แล้วอยู่พู้นแหละโรงเรียน
บ่าวกัปตันแวะมาหา
ยังห้องนอนไผนี่นะ
น้องสาวจ้า
เออ ห้องนอนของสาว
น้องสาว
ปลาทูมาให้อีแม่
เออ
ไปปากซองบ่
แม่บ่ เออ มาปากซอง ไปลงคลิปสองมื้อ
เจอบ่าวกัปตันพอดี
เพื่อนสาวเด้อ
ห้องก็บ่ใหญ่เนาะ พอดี
พอดีงามส่ำนี้นะ
เงินเหลือฮะ ก็จะได้เงินเหลือฮะ
คนสามคน
ทางเหลือใส่ว่าใส่ภาษาแล้ว
นางว่าสิซอยน้องสาวอยู่เด้พี่น้อง อยากสาบ
ห้องน้องสาวบ่
แม่
เจ้าก็เอาเงินนั่นให้น้องสาวไปสาบ
<laughs>
อย่าไปจ้างแต่ผู้ชายหลาย
สี่สอบพอดีนะ
สาบนะ จักแล้ว พอดีบ่กัปตัน
ประมาณสี่สอบ
พอได้เนาะ
เออ ก็สิ
ประมาณนั้นแหละเนาะ
ในห้างนะ บักสูงๆ หนึ่งยัง
ตอนนี้นางกำลังสิเอากอยมาสู่ยายกับบ่าวกัปตันกิน
กอยยังนะ
หนึ่งกอยใส่หมากอื้อ
เออ
มามามา เอามาสู่บ่าวกัปตันกินนี่
ซอสเจาะ
นี่ มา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  กินกอย หนึ่ง
เป็นตาแซ่บแท้
หนึ่งแล้วใหม่ๆ ได้นี่นะ ฮ้อนๆ มาแม่ กัปตัน ยายเข้ามายาย
ซีมแล้วกินแล้วกันแนว
โอ้ย
มาเข้ามาเข้ามา
ล้างมือก่อนเฮ้ย
ขับเลย
แล้วลุ่มเด้สะ
มาใช่
เออ
ไว้ให้อัน
มาฮะ
มาเด้อ
ไว้ให้อันเพิ่นเอาเกียร์ท่านเอาเจ้ามันทำเนี้ย
เอาหินเจียเอาอันนั้น
มาพี่น้องกินไอ้กอยน้ำแม่เซาจอย
หินเจีย หนึ่ง
ก็
กับบ่าวกัปตันพี่น้อง
แซ่บๆเนาะ
ของหวานของหวาน
ตากล้องกับอาบ่าวกัปตันเองพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นเป็นพี่น้องกันแหละพี่น้องเอ้ย
พี่น้องทั้งพ่อ
แม่นพี่น้องทั้งพ่อ
พี่น้องทั้งพ่อกัปตันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องทั้งพ่อ
พ่อแม่ได้จ้ะ
มายาย
แม่บ่ชิมเบิ่งบ่
ถ้าแม่กำลังบ้วนปากอยู่ตอนนี้ <laughs>
ไอ้หัวเขาใหญ่
แม่น สมัยตะกี้เขาเจ้าว่าอึดข้าวเนาะ กินกอยแทนข้าว เป็นได้กัปตันแซ่บบ่
สมมุติอย่าบ่ได้ซื้อกิน แซ่บดี
บ้านอยู่
เข้ามายาย
แซ่บแซ่บ
มักอึมันได้มักอึนะ
อืมมันวะ
บ่คงบ่มาลองซิมบ่บ่คง
ผมซิมอยู่เฮือนแล้ว
<laughs>
ผมซิมอยู่เฮือนแล้ว
ไปเนาะ เนี่ย
แซ่บเลย
แซ่บมันๆเนาะ
เขาหนึ่งไงอยู่เฮือนคือบ่แซ่บ
เป็นน้ำมักอึวะจัก มีส่วนใด
บ่ได้ใส่หมักอื้อ
โอ้ยขาดมักอื้อมันก็ขาดแซ่บแล
หนึ่งเอาน้ำตาลหุ้ย้โลด
ว มักอื้อมันเฮ็ดให้มันแล้วก็มันหอมเด้
อืม
แม่น เพราะฉะนั้นก็ทีแล้วเราว่า
คันมีมะพร้าวเนาะกัปตันเนาะขูดมะพร้าวลงแห้งแซ่บ
เขาใส่ขูดข้าวลง
มะพร้าวอันพอดีห้ามๆนะ
บ่เอาแก่แห้ง
แม่นบ่แก่แห้ง แซ่บ
แซ่บแซ่บ
พอดีแหละเพื่อนกูเอาบ่ต้องเอาใหญ่
แม่นพอดีงามนี่พอดีนี่
ก็ครั้งนี้ก็ครั้งนี้ก็เป็นปลาไว้
ใช่
อืม คันก็เป็นพาพี่
ครับ นี่ก่อขานี้ขานี้
อืมก็ครั้งนี้ครั้งนี้ก็ขออันเลย
แม่น
อืม
ด้วยครั้งนั้น
อัดเลยบ่ เพราะว่าคันมันล่มมันก็เปียกเนาะ
ให้ถึงอันไปใส่
อัดเบิดโลนะจอย
จงไว้แต่ครั้งนี้
เห็ดทีละหน่อย
<laughs>
อ้าวมันมีนะพี่น้อง
มีตกลงมีหรือบ่มี
มันมี
เอ๊ะ
ยืมบ่
เบิดดัง ดัง
สิยืมอยู่พันละ20 บาท
สักหนึ่งกินเลยเห็ดแล้ว
เอากะไรเอาพันละ20 บาทเนาะ
สาสาเพาะ
แม่น
ออกดอกพันละ20 บาทเอาบ่ เดือนละ20 บาท20
ไม่เอา
บาท
<laughs>
มาเอาพี่น้อง
บ่เอาพี่น้องมันวะ
เป็นกีฬาบ้าง
เงินกิน
ไม่
นะ
หูได้ข่อยมาท่วงหนีปั้นตอกปั้นตอกได้บ่ให้
<laughs>
แล้ว
มีแต่สิลบเด้อบ่มีแต่สิแบบว่าได้ยินเสียงรถเนี่ยแม่นเข้าห้องแล้ววะ
เออ
ห่วยมาท่วงหนีอีกแล้วใช่ไหม
<laughs> มาจอบแต่ดึกๆพู้นเลยเนาะกัปตัน
โอ้มานั่งกินกอย มาที่ป้าทู่ของแม่
<laughs> อ้าวบ่าวกัปตันไปแล้วพี่น้องเพิ่นสิเอาปลาทูไปให้เฒ่าแม่เพิ่น
เอาไปให้ก่อน
เพิ่นแวะมาเล่น
มา
มาเลยง่วงเดี๋ยว
ยังบ่แม่นมาแล้วบ่เฒ่าแม่นบ่าวกัปตัน เป็นได้ยายแซ่บบ่ยาย
แซ่บพี่น้องเออ
<laughs>
เนาะจะมีตู้สะพานต่างๆเนาะพี่เนาะ
แม่น
เฮ้ยก็อ่านประตูวัน
ทางนี้เปิดโล่ง
แต่ว่าพามันพาคือเก่า
หวานมันอยู่พอดีบ่
นิ่มบ่
หวานมันพอดีเนาะใส่หวานหลายก็บ่แซ่บพอดีหวานมันมักอื้อถ้าเจ้ามาขายก็เลยคิดอยากก็เลยว่าซื้อกอยหนึ่งใส่มักอื้อก่อนว่ะ
เอามาซะ
มักอื้ออันแม่ใบเอาให้ มันได้น้องออนกับมันก็เบานั่นไปใส่
ให้สอน
ไปสอน หาแนวกินแรงสอนกุ้งบ่
สร้างกินมื้ออื่น เว้ยก็ตำหุ่งหัดสากคนนั้นปิ้งไก่
แม่นแม่น
มื้ออื่นกันแล้ว
แล้วบ่อื่นแล้วบ่อื่นนะเขาจะเอาไว้ได้น่ะ
บ่ได้
เหลือแต่สาบทางในเนาะ
บ่ได้สาบ
บ่ได้สาบบ่
บ่
ว่าวันนั้นว่าสิสาบทางใน
สาบแต่ทางในเอาว่าซั่นดูงามได้พี่น้องตกออกอยู่
ก็แม่นสาบให้เขาก็สิไล่ไปดีบ่ไล่ราคาอีกบ่
เสร็จแล้วก็
บ่สามสอง
เอาไว้เฮามีเงินจังค่อยว่ากันเนาะอันนี้มันก็เป็นห้องเป็นอันนั้นแล้ว พอดีงามใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าประตูมื้ออื่น
ใช้บานประตูกับหน้าต่างเนาะ
บล็อกบดพอดีเลย
เป๊ะ
นี่เราเดี๋ยวมื้ออื่นครับเสร็จแต่เช้าพอดีเบิด3 200
แม่น
แซ่บไปแล้ว
แซ่บบ่มันเนาะ
มันมันกว้างดีเลย
กว้าง
แม่สมก่อยเพิ่นสิพาเพิ่น
แม่นแม่นมื้ออื่นว่าสิชวนไปเอาเท่าได้มื้ออื่นนะมาลาบกินเที่ยง
ตอนเช้าเนาะ
แม่นมาลาบกินเที่ยงเนาะนี่ไฟนี่มีสวิงอยู่
นี่
พายอันเขาอันเอ้ยดำมาเด้พายเขาเจดำ
มี
อ๋อสวิง
เทีย
พายเจดำแม่น้องแคทน่ะเด้
แต่เช้า
แต่เช้ามาลาบกินเที่ยง
ว่า
พอละอิ่มละเดี๋ยวสิกินข้าวบ่ได้คือมื้อน่ะเนาะมื้อน่ะกินข้าวบ่ได้ อิ่มแห้งแล้วอะ
ภาษายาพวกเฒ่า
แม่นแม่นแต่วัยรุ่นซุมเฮายังเลยเนาะ
จะทานรอคิวไปเนาะ
แม่น
ตอนใดตอนเช้าตอนเที่ยงยังบ่ฮู้เนาะตอนรุ่นกันเนาะ
แม่น
ตอนเที่ยงบ่แล้วตอนเช้าบ่
ไผ ถ้าถามหมอบ้านนอกเนาะว่าคิว
แล้วมันน่าจะทาเบิ่ง
ผู้เฒ่านั่น
แม่
อันนั้นละบ่หั้นนะ
ผู้เฒ่าสองเทื่อแล้วครับ ผู้เฒ่าสองเทื่อแล้ว
แม่น
นะ
แก่ฮะ
ก็จะไปแกะเอาใหม่
รู้
แม่น
แซ่บพี่น้อง
อากาศเย็นๆตอนเย็นๆอีก <laughs> ตอนแลงๆ
มื้อตกมื้อคืนมันพาแล้วเปียกเบิด
เมื่อคืนนี่ได้
เมื่อวานนี่
บ่แม่นคืนวานเมื่อคืนนี่ฝนบ่ได้ตกเนาะ
มันคืนวานพี่น้อง เปียกเบิดทั้งทีทั้ง
มันลมเด้
แล้วยังอัดเบิด
มันลม
มันล่วงพี่น้อง
แต่กับยามหนาวน่ะเนาะมันหนาวแรงใด
แม่ พา โอ้
ลมมันสิหนาว
ถ้าหามีก็จะเป็นนางนาบ้านเป็นสังกวาง
แม่
แม่ นางซุ่มวิวของทาง
เตียงอยู่ไสเตียง ไปหามาพี่บ่
เตียกับชิดอบ่ได้ก็เตียนะ
นั่นแหละหามาไว้ทางบันได
เกี่ยวคิดว่าเจ้าเกี่ยวสิก่ออัดไปเมื่ออันสาสิเวตาสภาว่า
แม่นแม่นแม่น
ก็ช่องชาหนูใช้เพิ่ม
พอได้ตากเสื้อผงเสื้อผ้า
แม่
บัดนี้ไฟก็สว่างแล้วบัดนี้เนาะ
เออ พอเขา
เปลี่ยนเป็นหลอดกลมนี่มันสว่างกว่าหลอดยาวพี่น้อง
พอเขาแล้ว พอเขาแล้วมันสิมือ
ห้องเขาบ่ทันมีไฟบ่ก็ต่อใส่
นั่นแหละ
หลอดเอาหลอดตัวยาวเอาบ่ห้องนอน
ที่มีดอกกระดาษด้วยเนาะที่มีกระดาษด้วยที่ดอกกลาง
แม่น
ครับ
ซื้อกระดานก็ได้ ซื้อกระดานอีกก็ได้
ไม่คิดการช็อตการแชทนะ
หน้าเก่าของยัง หน้าเก่า
กระดานเก่าอยู่เรือนเก่า
มันมีไฟอยู่
อ๋อ
มีไฟอยู่เอามาได้
อย่างนั้น
ว่าใช้กับ
แม่นย้านได้
เนาะ
ถ้าเขา2,000มา
ย้ายนะแม่นได้
คิดนะ
เนี่ย
เฮ็ดหยังกินแลงหรือว่าถ้านางออนไปสอนบ่
ถ้าบางเขา
ถ้าน้องออน ตอนนั้นเขาไปที่ประดากินข้าวเที่ยงดิ แล้วมา มันจะปีเนาะ
นี่
เออ
หลายปีแล้ว ประมาณ3 ปีได้ อันนี้ได้จักปีแล้วหมาตัวนี้เฮ้ย
เอานอน
จักปีแล้ว
เดี๋ยวสิหนูกิน
2 ปีฮอดอยู่บ่ฮอดเนาะ
ว่าฮอต
ประมาณปีปลาย
หากาลุกสามเถื่อ
ได้ลูก3 เทื่อแล้ว
เออ สิก่อนอย่างนั้นนะหาโตเขาบด
อืม
ปีนี้ก็ตายบด หนักไก่รำคาญไก่
หมอบ้านนอกมาพอดีเลย เฮาสิถามพอดีเลย มา มากินนึ่งกอยนี่มา
มาแต่เวียก
มา เข้ามา มา นี่
เกือบตาย
กำลังเว้าโซเลกันกับสาวจ่อยว่า เรื่องฉีดวัคซีน ว่าสิถามหมอบ้านนอกว่า คิววัยรุ่น คิวผู้หนุ่มนั่น ได้มื้อใด
มื้ออื่นนี่แล้ว คิวผู้เฒ่า มื้ออื่นนี่แล้วคิวผู้เฒ่า
มื้ออื่นนี่แล้วคิวผู้เฒ่า บ่ฮื้อ สิเป็นมื้อฮื้อบ่
บ่ มื้อฮื้อบ่ได้มาดอก ยังเป็นอาทิตย์หน้า
บ่
เป็นอาทิตย์หน้า
โอ้ย บ่ได้ฉีดจักเทื่อ
ได้ฉีดแน่นอน
โอ้ย แห้วอีละจ่อยเฮา
18 กับคิวผู้เฒ่าได้มื้ออื่นนะ มื้อนี้ 17 กับคิวผู้เฒ่า 18 กับคิวผู้เฒ่า
บ่ได้รออีกอาทิตย์หน้าบัดนี้
ปลา
อันนี้เว้าเดาไว้
เดาเอา บ่อยากเว้าอันนั้นบ่
พุธเนาะ พฤหัสศุกร์ บางเทื่อข้าให้ข่อยพักผ่อนก่อนเด้อ
เอ็น แม่นแม่นแม่น
มันนั่นแหละ
สมมติคือขาด
อ้าว ผู้สาวจอง ผู้สาวจอง
ไปแค่
ไปดุหลาย ส่งขาดซะ
มื้อแลงนี่ย่างอยู่มื้อแลง
บ่ได้ย่าม จะเอาการบ้านมาเฮ็ด เฮ็ดบ่แล้ว
ไปคือเก่า
งานเพิ่นหลายหลายช่วงนี้พี่น้อง เพราะว่าฉีดวัคซีนเนาะ ก็เลยงานก็เลยหลาย
ฉีดแอคต้ามื้อนี้
ไปมื้อ
เอาแหละ เฮาฉีดเข็มเดียวบ่หรือว่าสอง
สองเข็ม สองเข็ม
แต่ว่าเฮาละเว้นระยะห่างบ่ ห่างจักมื้อ
ห่างนั่นน่ะอยู่เพิ่น 8 อาทิตย์ 2 เดือนนะ เกือบ 2 เดือนหั่นล่ะ มาสักเข็มที่สองจบ
จบเรียบร้อยเนาะ
จบเรียบร้อย
ปลาสักสองเข็มพู้น
สอง แต่ว่าบ่ได้สัก ไหลสักก็ห่างกัน
ห่างกัน 2 เดือนมานี่ละ
แม่น แม่น
มื้อนี้เข็มหนึ่ง อีก 2 เดือน มาใส่
แม่น บ่แม่นสักมื้อนี้ มื้ออื่นสักได้เฮ้ย
2 เดือนเท่านั้น
<laughs> นอกได้สักมื้อนี้สักไอ้มื้ออื่น
ถ้าบ่ได้นอนเว้นเฮ็ดเวียกมันก็เจ็บ
ปวดหัวเลยแหละ
ปวดหัว
เมื่อยเนาะ
แต่ว่าการบ้านเฮ็ดอีกมื้อแลงนี่เนาะ
หมอบ้านนอกมาแต่เวียกเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นละมาแวะเล่น
มื้อแลงสิไปอีกพี่น้อง
อันตรายเนาะ โควิดมาคุมื้อไปเลยเว้ย มารอบกัน รอบ 18 ปีขึ้นไปนี่แฮงเต็มมันหลาย
บ่ วัยรุ่นแฮงหลายเนาะ
แม่น
โอ้ย
แฮงสิบ่ได้อยู่ละ
สับสนกัน
แฮงอันตราย แฮงเมื่อย
แม่น
สับสนกัน
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสปินเด้อเพียงเด้อ
ฝากหมอบ้านนอก
สบายดี
เมื่อยแฮงขนาด
<laughs> ยังเมื่อย ฝากช่องหมอบ้านนอกนำพี่น้อง ช่องบ่าวโค้งนำพี่น้อง
นำพี่น้อง
แม่มี
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี สบายดี
พี่น้องมาติดตาม